กฎ 4 ข้อสอนนักกีฬาชนะตลอดกาลสิ่งที่จะมาแบ่งปันในวันนี้คือเราต้องรู้ว่าถ้าเราอยากเป็นผู้ชนะผู้ชนะที่รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองผู้ชนะที่มันมีความสุขทุกๆเวทีของการแข่งขันเราต้องมีกฎทั้ง4ข้อนี้ข้อแรกก็คือในเรื่องของ นักกีฬาคนนั้นจงมีจุดประสงค์ชีวิตของตัวเองนั่นหมายความว่าเป้าหมายในการเป็นนักกีฬาคุณต้องการเป็นนักกีฬาเพื่ออะไรคุณตอบได้ไหมถ้าคุณตอบได้คุณไปต่อได้ แต่เป้าหมายนั้นมันจะทำให้คุณรู้สึกมีพลังมันต้องดู smart ดูเท่ดูกิ๊บเก๋แล้วดูเป็นไปได้ตัวแรกคือเป้าหมายต้องชัดเจนมีความ specific ที่คุณอยากจะเป็นนักกีฬาระดับไหนประเภทไหนชนิดไหนระบุไปเลย measurable คือตัว M คือมันสามารถที่จะวัดได้ว่าคุณจะเป็นนักกีฬาภายใน เมื่อไหร่ ด้วยวิธีไหนคุณก็สามารถที่จะระบุได้เลยและ achievable คือมันมีความเป็นไปได้ใกล้เคียงกับความจริงรวมถึงว่าสุดท้ายคุณจะต้องมี timely คือ deadline ว่าคุณจะสำเร็จภายในกี่ปี หรือระบุปีที่สำเร็จไปเลยแต่ภาพที่สำคัญคือคุณจะต้องมีภาพแห่งความจินตนาการว่าเมื่อคุณสำเร็จแล้วคนที่อยู่รอบข้างคุณเนี่ยมีใครบ้างและความรู้สึกที่คุณสำเร็จนั้นคุณรู้สึกยังไงถ้าคุณมีความรู้สึกสำเร็จ คุณก็ จะทำให้ภาพความเป็นจริงของความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนกฎข้อที่2คือ จงเปรียบเทียบตัวเอง วันนี้กับเมื่อวานกำลังจะบอกว่าหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นสักที เวลาเราเปรียบเทียบตัวเราเองกับคนอื่นน่ะคุณจะไม่มีเวลาในการพัฒนาตัวเองเชื่อไหม แต่ถ้าคุณเปรียบเทียบตัวเองวันนี้กับเมื่อวานคุณจะรู้ทันทีว่าตัวเองจะพัฒนาอะไรตัวเองจะทำอะไรได้ดีกว่าเมื่อวานหรือเปล่านี่คือความเจ๋งและมันเป็นการประหยัดเวลาเราอะรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองข้อที่3กฎข้อที่3คือจงเป็นผู้ที่ให้อภัยตัวเองคุณรู้ไหมว่านักกีฬาที่เขาล้มเหลวหลายๆคนทำไมบางคนเลิกเล่นไม่อยากที่จะเล่นบางคนรู้สึกท้อรู้สึกเบื่อแล้วก็รีไทร์ตัวเองออกไป แบบเร็วเกินกว่ากำหนดเพราะอะไรเพราะเขาไม่เคยให้อภัยตัวเองเวลาแพ้ก็จะโทษด่าว่าตำหนิตัวเองตลอดเวลาสิ่งสำคัญแพ้นักกีฬามันแพ้ได้แต่เราจะต้องให้อภัยตัวเองว่าไม่เป็นไรเริ่มใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถที่จะเริ่มจากตัวเรา โดยการให้กำลังใจตัวเองให้อภัยตัวเองขอบคุณตัวเองมันจะดีกว่าไหมกฎข้อที่4เมื่อเรามีในเรื่องของจุดประสงค์ชีวิตที่ชัดเจนมี smart goal ที่มันใช่ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมันจะได้มีเวลาพัฒนาตัวเองและให้อภัยขอบคุณตัวเองอย่างสม่ำเสมอเพราะ ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในทุกวันมันจะทำเติมเต็มให้เราสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างแน่นอนข้อที่4คือคุณอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง โลกในปัจจุบัน มันมีนวัตกรรม มันมีเทคโนโลยี มันมีสิ่งทำให้เราเสพ มากมายหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช่องทางโซเชียลมีเดียหรือในเรื่องของช่องทางเป็นหนังสือก็ได้ เป็นหนังสือเสียง เป็นพอดแคสต์ เป็น ในเรื่องของ Clubhouse คุณเลือกที่จะเสพได้ มันมีวิธีการที่จะพัฒนาทักษะของคุณ คุณอยากเก่งเรื่อง skill ไหนคุณ search หาเลย หรือคุณไปคุยกับโค้ชที่เก่ง คุยกับรุ่นพี่นักกีฬาที่เขาประสบความสำเร็จ นี่คือทางลัด ที่คุณรู้กฎ4ข้อนี้ คุณจะเป็นผู้ชนะตลอดกาลเพราะคุณพัฒนาตัวเอง คุณเข้าใจตัวเอง คุณให้อภัยตัวเอง คุณขอบคุณตัวเอง และนี่คือสิ่งที่เราเริ่มสำเร็จด้วยตัวเอง และเราก็จะชนะตลอดกาลใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และสามารถ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันใหม่ค่ะ